ยมก่อน เยี่ยม
เดี๋ยวเอาผ้ากันเนอะ
กินเลย กินเลย เชอรีนกินเลย อร่อยไหมคะ เยี่ยมเลย อร่อยค่ะ เยี่ยมค่ะ เก่งมาก กินเลยค่ะ กินเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เยี่ยมหน่อย เยี่ยมหน่อย เยี่ยม ชอบกินเส้นแหละ อีหล้าชอบกินวุ้นเส้นแหละ
เอาจ๊อนตัก เดี๋ยวบ่เอาแล้วเฮ้ย จ๊อน
ใจ๊มือสะดวกกว่า <laughs> เชอรีน ใจ๊ตะเกียบสองนิ้วแหละ เชอรีนเอ้ย อร่อยไหมคะ เงยหน้าขึ้นมาหน่อย อ๋อ กั้นอัน กั้นหยิบวุ้นเส้นอยู่ อุ้ย กินเลยค่ะ กินเลย เดี๋ยวเลอะ เยี่ยมไหมคะ เยี่ยม เยี่ยมหน่อยค่ะ เยี่ยมมาก อุ้ย อร่อยจังเลย เชอรีนชอบกินเส้น เชอรีนชอบกินเส้น อุ้ย อุ้ย เยี่ยมเลย อร่อยมาก อร่อยไหมคะ อ๋อ เยี่ยมหน่อยค่ะ ขอเยี่ยมหน่อย โอ้ เก่งมาก อุ้ย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย โอ้ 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 โอ้ย อร่อยจังเลย เอา อุ้ย สองมือ สองมือช่วยกัน อุ้ย อร่อยมาก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เยี่ยมหน่อยค่ะ ขอเยี่ยมหน่อย ขอเยี่ยมหน่อย ไม่เอา พอเปิ้นนั่งป้อนละแม่จะดีแม่ โอ้ย อร่อยจังเลย เชอรีน เชอรีน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ดูสิคะ สวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ อุ้ย อร่อยมาก อร่อยมาก เอามือเดียวพอ สกปรก เยี่ยมก่อน เยี่ยมสองมือเลย เยี่ยมสองมือเลย ยกมือขึ้นเยี่ยมสองมือ อ๋อ กินน้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ